สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ฮานอยปกติของวันที่ 12 นะครับ 12 นะ 12 นะครับ กันยายน 2567 นะครับ ฮานอยปกติก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะข้างหลังอาจารย์นี่คือประเทศเวียดนามนะ ครับประมาณนี้นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา 6 โมงเย็นนะครับ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นกันทุกๆวันนะครับ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ออก 97 กับอะไร 97 98เหรอ อาจารย์ให้ 678 ไม่ติดเลย ติดเฉพาะเด่น คู่เขาให้ 1 2 3 4เสียดายเนาะ เข้าลูดเข้าวิ่ง อันนี้นะครับ จับคู่เนี่ยมันจับยากจริงๆนะให้ระมัดระวังด้วยนะครับ อาจารย์จับไปไม่ต้องเอาไปใช้หรอก <laughs> เพราะยังไงมันก็ไม่เข้า <laughs> ตัวลูดตัววิ่งก็โอเคอยู่เลขเด่นพอไปวัดไปวาได้นะครับ ครับประมาณนี้นะครับเราก็มาชมของวันนี้นะครับ วันนี้มีอะไรบ้าง901นะครับเน้นที่901นะฮานอยปกตินะ92 93 94แบบนี้นะครับ92 93 94 02 03 04นะครับ ถ้า1ก็เหมือนกันนะครับ12 13 14นะครับ ให้สังเกตดูนะครับเลขเรียงอย่างนี้มันไม่ค่อยจะมานะ ให้สังเกตดูนะครับ1 2นะ02เนี้ยคู่มันก็ไม่ค่อยจะมามันจะมาคู่คี่ซะส่วนมากนะครับคู่คี่ก็คือนี่แหละ92 29 93 39ก็คือคี่มันก็ไม่ค่อยมาอีกเหมือนเดิม94 49อันนี้โอเคอยู่ประมาณนี้ให้พิจารณาแบบนี้นะวิธีการนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ9กับ0เด่น9กับ0เด่น แล้วก็9กับ0เด่นนะครับนี่นะครับ เรามาดู การทานนี้เน้นที่9เราก็ดูที่9นะครับเนี่ยนะ ครับส่วน0กับ1นะครับใครชอบก็จัดไปใน0อยู่ตรงนี้1อยู่ตรงนี้นะครับชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับ สายลูดสายวิ่งอะไร9นะครับ อยู่ตรงนี้ครับตามนี้นะครับ จะเบิ้ลไหมเหรอ 56 7 8 9โอ้เลขมันเรียงกันหมดเลยโจทย์อ่ะ กลัวจะมาพี่น้องนะ พี่น้องก็คือนี่แหละ 9009 9119 0110 แบบเนี้ย หรือไม่งั้นก็2 3 4เลขเรียงกัน2 3 3 2 2 4 4 2 3 4 4 3เนี้ยกลัวจะมาเลขพี่น้องนะครับรอบบ่ายรอบ6 โมงเย็นนะมาในปกตินะครับ จดเอานะครับตามนี้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีถ้าเกิดใครจับไม่ถูกก็รูดเลยนะ นี่นะครับครับนี่ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ สวัสดีครับ